สวัสดีครับผมวันนี้ทางสวนเกษตรอินทรีย์บ้านไร่เพชรบูรณ์นะครับจะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับว่า กิ่งตอนไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่มันต่างกันยังไงคะทำไมราคามันไม่เท่ากันนะครับผมก็ประมาณนี้นะ กิ่งตอนไซส์เล็กนะครับผมนี่คือไซส์เล็กนะครับผมนะฮะก็ เวลาการแตกยอดของเขานะครับผมมันจะแตกยอดที่มันเล็กและสั้นนะครับผมในการต่อยอดแต่ละรอบเห็นไหมครับ ยอดที่เอาไว้นะครับผมก็จะเล็กและสั้นเห็นไหมครับยอดจะไม่พุ่งๆยาวๆอวบๆเหมือนกิ่งไซส์ใหญ่เพราะน้ำเลี้ยงมันน้อยกว่านะครับ การปล่อยยอดก็ต้องเอาไว้น้อยที่สุดนะครับผมนะสามยอดถึงห้ายอดไม่เกินนะครับผมถ้าเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับผมกิ่งไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะฮะ เขาก็จะโตดีนะครับถ้ามีกระโดงมาแบบนี้ก็คือทำยอดได้ในปีแรกเลยนะครับเห็นไหมครับว่าการแตกยอดของเขานะครับผมแต่ละกิ่งแต่ละกิ่งนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะมันจะใหญ่มันจะยาวนะครับผมแล้วมันแล้วมันจะอวบด้วยนะครับมันสามารถเป็นกิ่งแม่ได้ตลอดเลยนะครับ แตกยอดมาแต่ละชุดคือจะได้ยาวๆแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะยาวๆออกมานะครับผม ใหญ่ๆแล้วอวบเลยครับเนี่ยฮะคือน้ำเลี้ยงกิ่งเขาสูงกว่านะครับทำให้การแตกยอดดีกว่านะครับผม การสร้างทรงพุ่มมันจะขยายได้ใหญ่กว่านะครับการเจริญเติบโตมันจะเร็วกว่ากิ่งที่เป็นไซส์เล็กนะครับผมนี่ฮะอันนี้ให้ดูเลยคือไซส์ใหญ่สุดของเรานะครับผมนี่ฮะ พุ่มขนาดนี้เลยทำยอดมาแล้วด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นไซส์เล็กของเราเล็กสุดนะฮะ ก็ทำยอดมาแล้วเช่นกันนะครับผมก็ปริมาณยอดนะครับผมนี่ฮะข้อแตกต่าง ปริมาณยอดก็จะได้น้อยลงนะครับเห็นไหมครับว่าแต่ละกิ่งที่เราใช้ทำยอดนะครับกิ่งมันเล็กนะครับผมเห็นไหมฮะกิ่งมันเล็กมันน้อยนะฮะเวลาทำยอดมันก็จะได้ยอด เล็กๆน้อยๆนะครับผมไม่เต็มไม่เต็มหน่วยนะครับแต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับผม นี่ฮะทำยอดแล้วเช่นกันเห็นไหมฮะ ก็จะได้ยอดใหญ่ๆอวบๆพุ่งๆแบบนี้เลยครับบางยอดก็เป็นกระโดงไปเลยนะครับผมนี่ฮะ นี่แหละครับผมข้อแตกต่างนะครับผมก็คือในการทำยอดในปีแรกนั่นเองนะครับผมปีแรกต้นนี้ได้ยอดสองขีดนะครับผม ต้นนี้ได้หนึ่งกรัม นะฮะหนึ่งกรัมเล็กๆนะครับผมคือปริมาณการได้ยอดและการเจริญเติบโตเห็นไหมครับมันแตกต่างกันแบบนี้เลยเห็นไหมฮะนี่แหละครับผมข้อแตกต่างของมันนะครับแต่เปอร์เซ็นต์การรอดตายไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์การรอดตายเพราะไม่ว่าจะเป็นกิ่งใหญ่ หรือกิ่งเล็กสุดนะครับเปอร์เซ็นต์การรอดตายเท่ากันนะครับผมเพราะ การรอดตายอยู่ที่ระบบรากคุณภาพของกิ่งนะครับผมไม่เกี่ยวกับขนาดนะครับผมอ่ะฝากไว้นะครับหวังว่าจะ เข้าใจกันนะครับผมว่าข้อแตกต่างของมันเป็นมาอย่างไงนะครับทำไมมันมีราคาที่แตกต่างกัน นะครับผมใครชอบแบบไหนต้นทุนแบบไหนนะครับต้องการทำยอดปีแรกได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็เอามาพิจารณาดูนะกันนะครับผม